Index Creative Village เปิดเผยรายได้ปี 2563 มาอยู่ที่ 460 ล้านบาท ลดลงจากปีที่แล้ว 69% ครับ ซึ่งก็มีรายได้อยู่ที่ 1,400 ล้านบาท ส่งผลทำให้ 3 กลุ่มธุรกิจหลักของ Index ไม่ว่าจะเป็น 1. กลุ่ม Creative Business Development ลดลง 37% 2. กลุ่ม Marketing Service ลดลง 78.4% 3. กลุ่ม Own Project ลดลง 45% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยในปีหน้าครับ ปี 2564 จะมีการปรับเปลี่ยนแผนกลยุทธ์ Creating for Now สร้างธุรกิจเพื่อวันนี้เพื่อเป็นการตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันถึงจะอยู่รอดนะฮะ โดยจะเน้นธุรกิจที่มีการยืดหยุ่นได้ตลอดเวลา หลังจากในช่วงที่ผ่านมาได้ลุยธุรกิจ New Business และปั้น Own Project ขึ้นมาสวนพิษโควิด -19 ครับ ก็เลยทำให้ธุรกิจนั้นยังคงเติบโตได้เป็นอย่างดี และคาดการณ์ว่าครึ่งปีแรกของปี 2564 จะสามารถสร้างรายได้มากถึง 1,200 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
Index เองเนี่ยหลังจากที่เราได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย เราเองเราก็ diversify ธุรกิจที่หลากหลายออกไป แล้วก็เรา under strategy ก็คือ creating for now นะครับ คืออย่าง พอเดือนถ้าย้อนกลับไปคือเดือนเมษาเนี่ยเราก็เปิดธุรกิจใหม่คือ Hygienic Solution คือ under Q and Clean ที่เป็นแฟรนไชส์นะครับ เราพอเดือน July เราก็มาทำคอนเสิร์ตนะครับเป็นไฮบริดคอนเสิร์ตแรกนะครับunder condition แบบศบคด้วยนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะทำไปได้ 2 คอนเสิร์ตนะครับ เรามีคืนปล่อยของนะครับ เราปรับตัวเอาธุรกิจที่แบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ก็คืออัญญาเมดิเทคซึ่งเอา หลาย ๆ กิจกรรมที่ทำอยู่ในโรงพยาบาลไปทำอยู่ในโรงแรม ซึ่งก็ต้องบอกว่า feedback ดีมากนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจที่ 4 ของเรา แล้วก็ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง ซึ่งในเวลาที่ทุกคนอยากจะไปท่องเที่ยว อยากจะไปหาที่ใหม่ ๆ ไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำก็คือ House of Illumination ที่เป็น Digital Art Experience ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ที่ Central World ชั้น 8 นะครับ ก็เป็น 5 ธุรกิจที่เรา launch ใหม่ หลังจากที่เจอโควิดเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เป็นการปรับตัวของเราในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ก็ต้องบอกว่า วันนี้เนี่ย factor ต่างๆเนี่ยมันต้องปรับตัว เราไม่มีทาง ทราบเลยว่าหลังจากที่สถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะมี second wave เกิดขึ้นในเมืองไทยไหมนะครับ หรือโควิดพอเจอวัคซีนซึ่งในต่างประเทศเดือนนี้ก็จะเริ่ม พูดง่ายว่าเริ่มแจกจ่ายแล้ว แล้วมันจะมีผลยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเราถึงพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็ถึงทำเป็น short term plan
ทั้งนี้แผนธุรกิจของ Index Creative Village ในปี 2564 ก็จะรุกธุรกิจในส่วนของ Non-Event มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรูปแบบของ Own Project ครับ ซึ่งไฮไลท์ในปีหน้าจะเน้นจับตลาดการท่องเที่ยว ด้วยการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ๆ เช่นเทศกาลประดับไฟฤดูหนาวที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอยู่ที่จังหวัดเชียงราย งานประติมากรรมไฟสุดยิ่งใหญ่ด้วยบรรยากาศสุดน่าฮักที่จังหวัดอุดรธานี เมืองโบราณเทศกาลฤดูร้อนยามค่ำคืน และยังมีอีกหลายสถานที่ที่จะจัดงาน อีกส่วนหนึ่งก็จะเจาะธุรกิจด้าน Healthcare เพื่อตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพที่กำลังมาแรง อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือให้ธุรกิจอื่นฟื้นตัวและเติบโตไปด้วยกันครับ